สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ลุงพลป้าแต๋นทุกท่านนะคะสำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ให้กำลังใจทีมทนายของสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋นนะคะ ในทุกๆรอบที่มีการขึ้นศาลเนาะก็ดีใจนะคะที่ FC อยู่เคียงข้างทีมทนายของเราแล้วก็อยู่เคียงข้างลุงป้ามาตลอดนะคะสำหรับหลังบ้านเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะช่อดอกไม้งามๆนะคะพี่ๆแล้วก็ของทุกชิ้นนะคะที่ให้กับทีมทนายของเรามาให้เป็นกำลังใจนะคะพี่ๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆแต่ความหมายมหาศาลนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณFC นะคะที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของหลังบ้านด้วยนะคะ ก็คือสบู่ล้างหน้านะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 062-225-3979 นะคะ หรือแอดไลน์มาที่ ID Line 777888J เลข 2 ตัวนะคะ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ ก็จะมีน้องๆคอยตอบอยู่นะคะ หรือบางครั้งตัวหลังบ้านเองก็จะเป็นคนรับโทรศัพท์ก็มีเช่นกันนะคะ พี่ๆ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะใกล้ปีใหม่แล้วใครจะสั่งเอาไปเป็นของขวัญ หรือไปฝากพี่น้องญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เรายินดีให้บริการนะคะสำหรับทีมทนายของเราบางส่วนก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่ามีบางส่วนก็ต้องอยู่ทำงานกันต่อนะคะ แล้วทีมงานเราก็จะได้เดินทางกลับวันนี้นะคะ เราก็จะเจอกันใหม่อีกทีในอาทิตย์หน้านะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ พี่ๆ FC ตามที่ท่านทนายท่านได้แจ้งไปแล้วเนาะก็เราจะเดินทางกลับกันในวันนี้นะคะ ก็เจอกันอีกทีที่มุกดาหารก็เป็นอาทิตย์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้ก็คงจะเจอกันที่กรุงเทพนะคะ ก็อย่าลืมนะคะพี่ๆ FC ถ้าชอบหลังบ้านทนายลุงพลก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เอามาถึงสนามบินกันแล้วนะคะ FC อ้าวบ่าวนุ ยุติ
เอาจะบ่เห็นคอยบ่
โอ้ยมาอุ้ย อันตั้งแต่มามุกดาหารพวกเห็นพิชิตมาส่ง
แล้วจะมาอีกไหม
เจ้าจะให้มาบ่หรอ ถ้าขาดฉันเธอจะไม่เหงาหรอกค่ะ ไปทุกคน
เอากระเป๋าไปอ่ะ
ใช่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 ของทนาย
ของใคร ลืมกระเป๋าแล้วครับ
ก็มี พี่มาส่งหลายท่านเลยเนาะ
จำชนบัตรจำชน
อยู่แล้วเนี่ย
นี่ยังกินข้อจากเอฟซีบอกว่า ติดข้อยังติดข้อนำบริกิน
จำชน
หาน้ำไปที่กินเขา หาคุณน้ำบ่มี
ตอนนี้ทีมทนายก็กำลังเดินทางกลับ
เป็นตัวเดียวที่น่ายศ
เป็นตัวเดียวที่เห่าเก่ง
เป็นตัวเดียวที่เห่าเก่งแล้วก็น่ายศ
คือเจ้าของมาจักว่ะ
ตัวที่พี่เมย์นินทาบ่อยๆใช่ไหมว่ามันเห่าเก่ง
คือเจ้าของเหรอ
คือจะฟ้องอะไร
ปากมันแปรปากแปรอยู่บ่
ปากแปรไหม
ปากแปรหน้ายศ
คือมันเป็นหมาที่ลูกหมาที่ยังไม่ลืมตาแต่ว่าเห่าเก่งที่สุดในห้อง
เห็นไหมมันก็เลยเป็นหมาปากแปร
ปากแปร
กันกับเจ้าของเนาะ
ถ้าตั้งซื้อเขาหรอบอก
ครับ
วันนี้ก็มาส่งทีมทนายค่ะทุกคน ก็ทุกเหมือนทุกครั้ง แล้วก็ส่งทนายแล้วก็ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยทุกครั้งเลย FC คงจะชินแล้วแหละคงจะชินแล้ว อ่ะขยับมาหน่อยเดิน
ขยับเข้าเดินแล้วก็จะเกิด
ทุกคนจะชินแต่ว่าทุกคนก็รอดูตลอดตั้งแต่มารับมาส่งมารับมาส่งตลอดเลย รอบนี้
ก็วันนี้นะครับลุงพลป้าแตนก็ได้มาส่งนะครับทีมงานทนายนะครับ เพื่อที่กลับไปทำหน้าที่นะครับที่งาน ที่สำนักกฎหมายธรรมรังสีนะที่กรุงเทพนะครับก็อีกประมาณ3 วัน
ครับ
3 วัน 3 วัน21ก็เดินทางแล้ว
จะเดิน
ที่ก็เดินทางตอนนี้ก็
กลับไปก่อน
7 8 9 20
3 วัน
3 วันนะครับ3 วัน
แล้วมาเจอกันอีกเหรอคะ
วันจันทร์
ครับ
แล้วก็จะมาอีกรอบ
ก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ ได้มีความเมตตานะครับ แล้วก็ช่วยเหลือลุงป้ามาตลอดนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทนายนะครับ ที่ท่านต้องทำหน้าที่นะครับของท่าน ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อช่วยเหลือ ครอบครัวลุงป้าให้ได้รับความเป็นธรรมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานทนายธรรมรังสีนะครับทนายสำนัก กฎหมายธรรมรังสีนะครับนำโดยท่านสุรชัยชิดชัยนะครับหรือพี่เบิ้มครับแล้วก็ทนายสงกา แล้วก็ทนายลุงปานนะครับ แล้วก็ทีมงานทนาย ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ต้องขอบพระคุณคุณหมอด้วยนะครับที่ ท่านได้ ติดต่อประสานงานต่างๆนะครับให้กับพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณมาในที่นี้นะครับขอบคุณสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ก็ ในนามของสำนักงานนะครับก็ขอบคุณทางลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานนะที่ดูแล ในเรื่องการพักอาศัยกันอยู่นะฮะกันอยู่ในระหว่างทำงานนะและในส่วนของคดีก็จะเดินทางกลับมาอีก อาทิตย์หน้านะครับไปทำงานอีก แต่ในระหว่างนี้กลับไปทำงานที่กรุงเทพก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณลุงพลป้าแตนแล้วก็ FC YouTube และ
ครับผม
FC ทั่วโลกนะครับที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานทนายความครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ขอ
เดี๋ยว
ให้ทนายเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะ
มีอะไร
มี
ขอบคุณFC ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะ เมเดย์หนึ่ง แล้วก็จิมมี่ไม่จริงโจ้นะจริงใจ ตานุ แล้วก็หลังบ้านทนาย ด้วยนะครับ แล้วก็
ชิด
ไทยบ้านนอก
ตรงไทยไม่นอก
แล้วก็
แล้วน้องใหม่เหรอชื่ออะไรนะ
น้องใหม่ครับน้องใหม่น้องใหม่ครับ
น้องใหม่
YouTube ใหม่ครับ YouTube
โอ้
ใหม่
แล้ว FC ทั่วโลกด้วยนะครับในประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยนะครับขอบคุณ ทุกท่านลุงพลป้าแตนแล้วก็
ที่ดูแล
ครับผม
ผู้ดูแลทุกท่านนะครับแล้วก็ขอเชิญกิบวย
ยินดีครับ
อ๋อถึงคิวไว้แล้ว
ป้าแตน แต่
ก็
นะ
ลูกกับป้านะคะ ก็จะทำทุกอย่าง เพื่อให้ทนายทำงานอย่างสบายใจ เราจะไม่สร้างปัญหาเราจะไม่ก่อปัญหา
ครับ
เพื่อให้ทนายทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ แค่นี้แหละหนูต้องการแค่นี้
ก็ ให้รักสามัคคีกันนะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ที่ใส่แว่นไม่ใช่อะไรนะครับ อยากให้รู้อยากให้คุณนันรู้ว่าเราใส่ตลอด
อ๋อให้คุณนันซื้อให้
อืมของแว่น FC
ให้
ซื้อให้โอเคค่ะทุกคน
ซื้อกันให้
ลุงในช่วงท้ายหน่อยลุงอัปเดตอาการลุงหน่อยลุงเจ็บ
เจ็บหู
หู
ก็นี่ครับฟังหูไว้หูครับ ฟังหูไว้หูนะครับ
แสดงว่าเขาหูซ้ายทะลุหูขวาบ่ได้แล้ว
ก็เดี๋ย วจะแวะไป
หาหมอ
หาหมอ
หาหมอนะครับเพราะว่าไปคลินิกแล้วเขาไม่รักษาให้เขาบอกให้ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายคือไปที่โรงพยาบาลรัฐ
วันละ
ครับก็คือต้องไปลงทะเบียนแล้วก็
จะไปหาหมอต่อ
หาหมอจักษุวิทยาคือจักษุแพทย์
ครับ ครับครับ
หมอเฉพาะทาง
เขาบอกให้ลุงผ่าหูใช่ไหม
ถ้าอยากหายขาดก็คือต้องผ่าตัด
ต้องผ่าตัด
ถ้าอยากหายช้าก็กินยาเป็นประจำต่อเนื่อง
ประจำ ครับ
แล้วก็จะมาทับลายไปด้วยนะ
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวถามทนาย
ป้าแตนมีอะไร
ก็
คะ
เพิ่มเติมไหม
หนูเพิ่มเติมแค่ว่านั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างหนูให้ความสำคัญกับคดีใหญ่
พูดต่อย ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหนูจะทำทุกอย่างเพื่อให้ทนายทำงานด้วยความสบายใจเพราะว่าถ้าทำงานด้วยความสบายใจแล้วเนี่ยทุกอย่างอ่ะผลสัมฤทธิ์มัน ผลที่มันออกมามันจะ100%ค่ะ
มันจะดีขึ้นนะฮะในส่วนนี้ก็ฝากทุกคนให้รักสามัคคีกัน
ค่ะ
ให้ทำอะไรให้เห็นเหตุและผลนะครับเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ในการทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อีก3 วัน
เอาหลังบ้านทนายยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ป้าขายของ
เอา
ไม่พูดอะไร
ยังวกมาอีกใช่ไหม
พูดหน่อย
อ่ะพูดหน่อยพูดหน่อย
ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็ พี่เมเดย์พี่เหน่งลุงจิมมี่ไทยบ้านนอกบ่าวนุ แล้วก็พี่ชิดนะคะยูทูบเบอร์น้องใหม่ของเรานะคะ
ยูทูบเบอร์ใหม่
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การต้อนรับเรากินอิ่มนอนหลับทุกมื้อเนาะ ก็ดีใจนะคะที่ได้ มา รู้จักกันนะคะ พี่ๆก็ จากกันแล้วนะบ่าวนุ 3 วันเรา
เอา
น่าจะ
เจอกันอุ้ยไม่ใช่
คือจากไปคนเดียวกัน
จากกันตอนนี้3 วันเราเจอกันจะบอกเป็นจังซี่
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่
จะวาง
ค่ะ
บ่อยๆนางรถนั่นอีก
ะค่ะ
ขอบคุณหลังบ้านเช่นกันครับครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยขึ้นเนี่ยมีรุ่นน้องหนูโทรมาบอกว่าลุงพลก็สวยหล่อขึ้นป้าแตนก็สวยขึ้นเพื่อนว่า
อ๋อ ภูมิใจค่ะ
อยู่ไม่อยู่ใกล้ๆหลังบ้านต้องสวยขึ้นสวยขึ้นแต่มีอยู่อย่างเดียวที่ป้าทำตามหลังบ้านไม่ได้
สวยขึ้นสวยขึ้น
ป้ารู้ไหมอะไร
อะไรอ่ะ
รู้แล้ว มองก็เห็น
อย่าพูด
ป้าอ้วนมันบ้านไม่ได้
FC หนาเลย
เออนั่นแหละป้าทำไม่ได้ป้าทำไม่ได้ป้าอ้วนไม่ได้เห็นไหม
เยอะ เยอะ อ้วนป้าอ้วนไม่ได้ป้าก็อยากอ้วน
กินเก่งได้แต่หาบ่อ้วนคือเจ้าว่า
แต่หลายคนทักก็ได้ว่ากันอ้วนขึ้น
ใช่ไหม
เริ่มมีน้ำนิดนึง
แต่ป้าอ้วนอ่ะคือจะดูดีนะ
ใช่ใช่
สวัสดีครับฝากช่องยูทูบเบอร์ใหม่ด้วยนะครับ
อวบขึ้นแล้วแค่นี้ก็ปลื้มแล้วค่ะทุกคน
ฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
เจ้านี่บอกอ้วนสิ
อ้วน
อ่ะ
เอาครับ สู้ๆครับ โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตกเครื่องตกเครื่องว่างั้นอ่ะ
เอา
หมดตัวอีกหลายชั่ว สำหรับคลิปนี้นะคะทีมทนายก็เดินทาง กลับกรุงเทพกันเลยนะคะ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ 0622253979 นะคะหรือแอดไลน์มาที่ 777888J เลข 2 ตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ